จะเล่น ตามข่าวนะครับกับทีม สมุทรสาครนะครับ
ถ้ายังไม่ขายทีมมาซะก่อนนะครับ
ครับเกมเริ่มครับครึ่งแรกเมียนมากับไทย ฟุตบอล AFF ซูซูกิครับรอบรองชนะเลิศคู่ที่2นัดแรกครับ
ครับ
ไทยนั้นแชมป์4สมัยนะครับ เมียนมาก็ต้องการเข้าชิงเป็นครั้งแรก ครั้งที่11แล้วครับ เกิดดู ไทยเริ่มต้นด้วยระบบ
คือก็อย่างที่บอกครับน่าจะเป็นระบบ 3-3-4-1-2 ใช้เกิกฤทธิ์เล่นเป็นหน้าตัวต่ำ
ต้องนิ่งหน่อยนะครับ ว่าศึกใหญ่ๆก็เจอมาแล้วนะครับทีมไทย นี่ครับของเซฟเนียง ลุยเข้าไป จ่ายติด กลาง สารทิพย์ให้ทิซองโดเพิ่นเข้าในทริสิน ปกเกล้าออกด้านข้างนะครับให้ทิซองโด ข้างในมีเกลิกฤทธิ์นะครับ ปกเกล้าแตะให้ทิซองโดหลบโอ้โห
เนี่ยครับ
มาโดนเกี่ยวขาเลยนะครับ มองละวิน ก็ได้พักแล้วก็ไปเก็บตัวเปิดโค้ง ลงติดโอ้โห มาบอล ปกเกล้านะครับมาโดนปกเกล้าออกหลังไปนะครับ มายาวไปนิดเดียวครับโอ้โห จะผ่านก็ได้จะยิงก็ได้แต่ว่ายาวไปนิดเดียวครับ
ครับแต่ว่า
เดทอนเปิดโค้งเข้ากลางประตูโดนโมมาสารัตซ้ายครับสวนมาสวนโดนไม่เต็มยังได้ไหมแต่อ้อมไปได้นะครับวิ่งแซงเอาครับวิ่งแซงทะลุขึ้นไปได้สารัตจ่ายติดสารัตลุยเข้าไปต่อ โดนเบียดล้มลงไป
เบียดสารัตล้ม
ซ้ายมี เปิดโค้งเข้ามาครับมาเลย ธีรทรนะครับเปิดโค้งเข้ามาแต่ว่าเลยธีรศิลป์ ซ้ายนี่ครับโอโกตุนเปิด โฉบมาตัดออกหลังไปฟาวครับฟาว ของเซฟเนียงนะครับ บอลยังไม่ถึงแนวรุกอย่างอองจูนะครับ กองหน้าของเมียนมา ไป สกิดขากรวิทย์นะครับ ของเซฟเนียงไปจับลุยขึ้นไปไม่ผ่านครับ ดักยอ ธีรศิลป์ปล่อย บังดีครับมองวิน สกิดให้ยาวไปแล้วเอาแล้วเข้าพวดไปนิดนึงแล้วโอกาสของเมียนมาไหลให้จับเข้าขวาแล้วบีบออกไปแล้วยิง โอกาสของเซฟเนียงนะครับแต่ว่ายิงไม่แรงครับกวินดักเอาไว้ได้
และ10 นาทีแรกนี้เป็นเมียนมานะครับได้ลุ้นก่อนนะครับ มุมแคบพอดีนะครับจังหวะนั้น
หลุดจากตรงกลางไปนะครับ นี่ครับของเซตเนียง23 ปี
ดูครั้งครับโค้ชเตอร์ครับ จังหวะนี้พลาดเอง
จังหวะนี้ ผมว่าเราเสียบอลเองนะครับแต่จังหวะนี้ถ้าเกิดคนที่ส่งไปเนี่ยยิงเลยเนี่ยผมว่า
ยิงเองดีกว่า
ยิงเองดีกว่าครับ
มีมุมมากกว่า
มุมมากกว่าครับมุมเปิดมากกว่า
คือโดนบีบออกไปมุมก็เหลือน้อยนะครับ
ครับผม
ให้มาที่นาฟิยอนะครับริมเส้นทางซ้ายเจอกับนิสซองโด
แบ็กซ้ายของเมียนมาได้ขยับเข้ามาในแดนของทีมไทยแล้วนะครับ
หลังเราดักเอาไว้ได้ ว่านิ่งครับแล้วก็แตะออกด้านข้างครับ ระบูเปิดทิ้งยาวไปข้างหน้า สมินตุนนี่ อาทิตย์ครับโดดเข้าเร็วไม่เอาตัวรอดได้ครับพลิกแล้วพาขึ้นมาขวาสุดมีนะครับนิซองโด ลิจังหวะสุดท้ายเกือบจะยาวแล้วล็อกได้โอ้โหโดนเกี่ยวขาดึงอีกทีหนึ่ง ยังเอาตัวรอดได้ครับชนะทิพย์ ไอ้สารัตไปทีสสิน ปกเกล้า ธีรศิลป์จะมาช่วยตรง กลางครับเหมือนเป็นหน้าต่ำแล้วเกริกฤทธิ์ค้ำอยู่ข้างหน้าหลอกแล้วครับเอาครับซ้ายเกริกฤทธิ์ยิงโอ้โห พูดถึงมานี่จัดให้เลยครับเกริกฤทธิ์ยิงด้วยซ้าย
จังหวะหลอกสวยนะครับนี่เป็นการเข้าทำครั้งแรกของทีมไทยครับใน15 นาทีครับ เจาะตรงกลางแล้วก็จบที่เกิดฤทธิ์ ผู้รักษาประตูปัดได้นะครับพยอซินเกียวเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับ
เราครับ
จังหวะให้แล้วหลอกนะครับเกิดฤทธิ์พลิกเข้าซ้ายแล้วปั่นตรงนี้
คือชิ่งให้ปกเกล้าก็ได้ยิงก็ได้
ครับ
ครับผมลูกนี้ชิ่งให้ปกเกล้าก็จะสวยมากนะครับเพราะว่าผมว่าปกเกล้าก็รู้อยู่แล้วว่าเกิดฤทธิ์อยู่ข้างหลังครับ
นะครับได้ ปกเกล้า เกริกฤทธิ์ขึ้นปกเกล้า มาถึงชนาทิพย์ยิงโอ้โหมา ได้ส่องหน้าเขตโทษครับชนาทิพย์
สองครั้งนะครับพยอซินเพียว เริ่มต่อเรื่องแล้วครับโค้ชเตอร์ที่เกมรุกทีมไทย
ครับผมเพราะว่าจะเริ่มมีปัญหานะครับพม่าถ้าไม่กดดันคู่ต่อสู้ ทีมไทยเราก็จะเดินลูกนี้2
ครับ
ครั้งแล้วนะครับจากเกิกฤทธิ์ก็ชนะทิพย์ลูกนี้
ปัดโค้งแต่ว่าคงไม่พอนะครับมีตำแหน่งดีครับพยอซินเพียว
แล้วเบิ้ลคืนมาบอลแม่นนะครับไปถึงชนาทิพย์ธีรศิลป์ขยับไปแล้วครับธีรศิลป์ให้ตามช่องสวยมากครับเลือกโอ้โหเอ้าแม่โอ้โหธีรศิลป์ให้ลูกนี้ห่างไปครับ โอ้โหคือ มาแทบจะใส่สกอร์ได้เลยครับธีรศิลป์ทำทางช่องไปแล้ว
สวยมากครับจังหวะนี้
โอ้โหชนาทิพย์
ยิงก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าธีรศิลป์จะเลือกครับโค้ชเตอร์ครับ
โอ้ลูกนี้เน้นความชัวร์เลยครับธีรศิลป์ผมมั่นใจว่าเขาคิดว่าให้เกิกฤทธิ์จะชัวร์กว่า
ชัวร์กว่า
แน่นอนครับแต่ว่ามันแรงไปนิดนึงครับผม
แต่ว่า ครับ ให้ห่างไปเลยครับแม่โอ้โห
นิดเดียวครับเกือบแล้วนะครับจังหวะเจาะตามช่อง
ให้มา เบิร์ดอีกทีหนึ่งมา วันนี้ธีรศิลป์เน้น จ่ายนะครับจ่ายในแดนหน้า
ส่งบอลเสียเองครับทีมไทยกล้าวอองตูจะจ่ายตัดหลังนะครับ ธนบูรณ์อ่านแล้วก็สกัดออกมาได้ครับ จังหวะสอง โดนดึงธีรศิลป์ยังเอาตัวรอดได้นะครับ
ได้เปรียบของทีมไทยนะครับย้อนกลับไปที่สารัต กักกักครับลูกนี้ มาสารัตให้กักกักสำเนียงเจอครับอ้าวดึงเลยครับโอ้โหเข้าเด็ดขาดมากนะครับเข้าแย่งบอล ของธนบูรณ์ ไทย ฝ่ายชิงสวยครับที่ซองโดให้ สารัตเลี้ยงจี้เข้าไปเอ้าโดนชนแล้วครับยิงมาใกล้เคียง โอ้ที่ซองโดนี่วิ่งไปได้โดนชนล้มไปเลยนะครับ
ครับ กองหลังเมียนมาโวยเพื่อนเลยครับปล่อยให้สารัตยิงนะครับหน้าเขตโทษ
คือเขารับแน่นนะครับไม่มีส่งให้คนไหนได้เลยยิงใกล้เคียงนะครับ
ครับ ดูครับจี้เข้าไป แล้วสับไกลยิงกว่านี้ได้ลุ้นเลยนะครับเบียดเสาไปนิดเดียวท่านโวยกันใหญ่เลยครับไม่มีใครบังครับ ถอยกันหมด ไม่มีใครเดินเข้าหาครับ
ทีมชาติไทยครับรอประตูแรก
ถึงจะทำชิ่ง เกิกฤทธิ์ให้ติดครับ อ่านดีนะครับต้องชมครับฟอร์มินตุนอองตูนานๆจะได้บอลนะครับมาที่ทางด้านมองลวิน ผมกล้าวอ่านแล้วครับมองลวินเลี้ยงกระจายไม่ผ่านธนบูรณ์ครับ
ยืนดีมากครับวันนี้ธนบูรณ์ยืนทำให้เมียนมานั้นจ่ายในแนวรุกยากนะครับ
ครับ
ขึ้นมาใหม่ครับธีรทรซ้ายมีเกิดฤทธิ์ให้มาเอาครับชนาธิปเบิ้ลเอาครับธีรศิลป์ซ้ายยิงเรียบร้อย
เรียบร้อยครับมา
เรียบร้อยครับโอ้โห
ลูกที่4ครับในทัวร์นาเมนต์ครับ
เฉียบขาดมากครับยิงลูกนี้
ให้น้องครับดีใจให้น้องมาดริดนะครับ
เนี่ยครับ
ลูกของธีรศิลป์
ครับ อย่างที่คุณวัฒศักดิ์บอกว่ารอประตูแรกอยู่มาเลยครับ
ครับผม แล้วก็จะเล่นง่ายขึ้นเรื่อยๆครับ
ดูครับจับซ้ายขวาแต่งอีกทีนึงเข้าซ้ายนี่ยิงแบบเสยใต้คานเลยนะครับ
แรงๆเลยครับจังหวะนี้
เป็นประตูในนัดเยือนนี่ถือว่าได้เปรียบเยอะนะครับ
ก็ต้องบวก2แล้วครับสำหรับเมียนมา โคซิโก้นี่ไม่เคยแพ้เมียนมาเลยครับตั้งแต่เล่นฟุตบอลมาครับในทีมชาติ
นี่ได้พักเต็มๆใน 12 นะครับธีรศิลป์ ยิงให้ทีมไทยนำ เป็นนัดที่ 2 ที่ทำประตู
ชนาทิพย์ได้บอลอีกแล้วนะครับ ดูให้สวยมากครับเบิร์นเข้ามาเกิกฤทธิ์ล็อกเข้าซ้ายคุณสั่งลูกว่าชิปจังหวะนี้อุ้ยชนคานครับเกิกฤทธิ์โอ้โห ความคิด ไอเดียนี่ดีทุกอย่างครับแต่ว่าชนคานครับ
บอลออกจากเท้านี่เหมือนเข้าประตู เกิกฤทธิ์แย่งได้อีกเปิด มาแรงไปหน่อยครับ ว่ามีเติมขึ้นมาทางขวาอีกคนหนึ่งเปิดเรียกเข้ามา สอดขึ้นไปดักเอาไว้ได้ครับอดิศร แล้วกลับมาเป็นบอลของไทยก็นิ่งนะครับครับชนะบูลขยับไปเลยครับเห็นจะจ่ายปุ๊บนี่ขยับไปดัก แต่ครับซินลวินให้ แย่งเอาครับเปลี่ยนเอาบอลไปได้เสนียง เปิดเข้ามาเกี่ยวโยกหลอกแม่โยกสวยครับแล้วเปิดเรียกมาอ้าวโอ้โหอ้าวล้ำหน้า
ล้ำหน้าล้ำหน้าครับ
โอ้โห
นี่ครับ
แม่แล้วโยกหลอกธนบูลสวยมากครับ แต่ว่าล้ำหน้า
ล้ำหน้า เข้าหาทีมไทยแล้วจบด้วยการยิงครับแต่ว่ามันล้ำหน้าไปก่อนดูจังหวะนี้
ครับผม
หลอกสวยนะครับหลอกจะมาข้างในแล้วออกนอกสองคนเลยนะครับแล้วเปิด
โอ้แต่ชัดเจนครับล้ำหน้า
มารอเลยนะครับ
มาเข้าประตูไปนะครับมองลวิน เกมน่าจะเร็วขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
ผ่าน36นาที
จากการเล่นเมื่อสักครู่นี้อาจจะไปสร้างความมั่นใจกับเมียนมาได้นะครับ
ซ้ายมีเติม มีเนี่ยนะครับเดวิดลงเข้าในไปได้แล้วล้มตัวกวาดที่บอล โอ้โห
เล่นนอกเกม
เล่น นี่บอลถึงธนบูลก่อนนะครับ
เล่นนอกเกมผู้สินเห็นนะครับผู้สินสมิครับเห็นนะครับผู้สินฮันคาเชฟ
โอ้โห คือธนบูลเข้าลูกนี้เขาต้องระวังตัวอยู่แล้วนะครับระวังตัวไม่ให้ฟาวล์นะครับแต่ว่าโอ้โห
แตะยาวมาเนี่ยมาเข้าทาง
ลูกนี้อันตรายมากครับถึงกับใบแดงก็ได้นะครับลูกนี้
ครับ ต้องดูว่า
เขาเลี้ยงยาวมานะครับเลี้ยงยาวมาแล้วครับ
ครับ
แล้วก็เป็นจังหวะเข้าของธนบูล
ดูว่าใช้ครั้งครับ จังหวะแต่งเข้ามาครับในทางแล้วธนบูลกวาดนี่ย่ำครับโอ้โห
โอ้ย่ำครับ โอ้ถึงเข่าเลยหรือเปล่าครับ
เหมือนกับเปิดปุ่มใส่ผู้สินเห็นนะครับเดี๋ยวดูมุมนี้นั่นแหละครับโอ้โห
โอ้โห
นี่ตั้งใจเลยนะครับ
ครับ
ไม่น่าเล่นครับไม่น่าเล่น
ถึงบอกว่าลูกนี้ถ้าเป็นผมว่าเป็นระดับโลกแล้วใบแดงเดียว
ได้แดงได้ครับเพราะดูเจตนาไม่ดี
เจตนาไม่ดีครับลูกนี้
โอ้ก็ภาวนาให้ธนบูล เล่นไหวนะครับ โอ้โห เป็นคนทำประตูชนะ ชูถ้วยกันแล้วครับ
ครับยังไม่เคยได้แชมป์นะครับเมียนมา
เข้ารอบ
เข้ารอบรองแค่2ครั้งนี่คือครั้งที่2
ครับ ยังมาเกี่ยวกับตัวเสียหลักไป ปกเกล้าอยู่ใกล้ๆเลยจิ้มคืน เกล้าเบิ้ลย้อนกลับกรวิทย์ เบาครับ
นี่แหละครับ นี่คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในช่วง5 นาทีที่ผ่านมานะครับและทำให้เมียนมามีโอกาสลุยมาถึงหน้าเขตโทษ
แย่งได้ครับ 3 คน
โดน ครับ
ต้องให้เผื่อน้ำหนักหน่อย ที่ซองโดเปิดโค้งเข้าใน มาดักเอาไว้ได้นะครับ
ครับไม่กล้าคืนครับ
บอลโด่ง ขวาครับ บอลโด่งแบบไม่ค่อยมีน้ำหนัก เขาเป้าหมายอยู่ที่ซอมินตุนนะครับเซนเตอร์ฮาฟที่ขึ้นไปจิ้ม เราดักเอาไว้ได้ โอตุนให้ไปแล้ว โอตุน ทางขวามีนะครับเซตเนียง เราพรวิทย์ เบียดโอตุนล็อกได้แล้ว ย้อนกลับมายิง มีความเร็วเหมือนกันนะครับ ของเซตเนียง
ถือว่าทำได้ดีครับจังหวะนี้บอลลากทะลุจากแดนกลาง ทีมไทยเสียบอลนะครับเสียบอลแล้วเมียนมาก็ โตเร็วขึ้นมา
ให้เซตเนียง กด2 นาทีข้างในมีขยับคนหนึ่งนะครับ ล้ำหน้าแล้วครับ
มาจากตำแหน่งล้ำหน้านะครับ จะเดินเกมด้านธีรทรนะครับเหมือนธีรทรขึ้นสูงนะครับ
ใช่ครับเพราะจังหวะธีราทรขึ้นสูงเจมีดาวิดดันนะครับที่ยืนตำแหน่งคอยโต้กลับ
เบอร์ 8
แล้วก็มีความเร็วของเซตเนียงนะครับเซตเนียงหมายเลข8ไปได้
ครับผม
ทิสมโดล็อกอีกทีหนึ่งลื่น
โดนบวก2คน ออกไปแล้วนะครับออกไปแล้วครับ วันนี้เป็นสารัต
สารัตนะครับเปิดเข้าไปหม่งได้ครับกรวิทย์
กรวิทย์ครับ ก็หมดครึ่งแรกครับรอบรองชนะเลิศ AFF ซูซูกิครับ ทีมไทยบุกไปนำเจ้าถิ่นเมียนมาอยู่ 1-0 นะครับจากธีรศิลป์แดงดาในนาทีที่ 22 นะครับ ก็
เป็นประตูที่ 4 แล้วครับของธีรศิลป์ในทัวร์นาเมนต์ครับ
ครับ
จากการยิง2 นัดนะครับ